สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่727นะครับ727นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ727นะครับ รายการละ300นะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลข1นะครับ พุนนะครับ ต่อมาเป็นสมเด็จเก่าหมายเลข2นะครับ สมเด็จเก่าหมายเลข2ครับ หมายเลข3นะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข4นะครับเป็นสมเด็จหล่อนะครับ หลวงพ่อโบ้ยนะครับเนื้อทองผสมนะครับ สมเด็จหล่อหลวงพ่อโบ้ยเนื้อทองผสมหมายเลข4นะครับ หมายเลข5นะครับเป็นพระท่ากระดานเนื้อชินนะครับ หมายเลข6นะครับเป็นเครื่องรางนะครับหลวงพ่อสั่งวัดนากันตรมนะครับ เป็นเครื่องรางสภาพหิ่งๆเลยนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อสั่งวัดนากันตรมนะครับ หมายเลข7นะครับเป็นนางกวักวัดท้ายตลาดนะครับ หมายเลข7นะครับนางกวักวัดท้ายตลาดนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ หมายเลข8นะครับ เป็นปิดตากนกข้างนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ ปิดตากนกข้างหลวงปู่โต๊ะนะครับ หมายเลข9นะครับ เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ เต่าหลวงปู่หลิวนะครับ หมายเลข9นะครับ หมายเลข10นะครับเป็นพระปิดตาพังพการ เนื้อเมฆพัดนะครับ11นะครับเป็นพระผงนะครับ ครูบาศรีวิชัยนะครับ เป็นพระ ผงรูปเหมือนนะครับครูบาศรีวิชัยนะครับ12นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับกระไหลทองนะครับ ปี21นะครับ13นะเป็นรูปถ่ายหลวงปู่โตนะครับเนี่ยเลี่ยมเดิมนะครับออกวัดถ้ำสิงโตทองนะครับ หลวงปู่โตนะครับ ออกวัดถ้ำสิงโตทองนะครับท่านหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ เลี่ยมเดิมเลยนะครับ หมายเลข14นะครับเป็นเต่าหลวงปู่นายนะครับ เต่าหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนะครับนี่ครับหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งครับ หมายเลข15นะครับเป็นพระล่วงนั่งนะครับ เป็นพระกุนะครับเป็นเนื้อชินนะครับเป็นพระล่วงนะครับพระล่วงนั่งนะครับ16นะครับเป็นเหรียญส่งน้ำหลวงพ่อพรหมปี17นะครับ พระพรหมวัดช่องแคนะครับปี17นะครับ อันนี้17นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับหน้าเสือนะครับ หลวงพ่อน้อยนะครับเนี่ย หล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะครับ อันนี้18นั้นเป็นเครื่องรางด้านเมตตานะครับ เป็นอินนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับเป็นเครื่องรางทางภาคเหนือครับ อินมหาเสน่ห์นะครับ เนื้อทองผสมนะครับ19นะครับเป็นหลวงพ่อเงินครับ พ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หมาย20นะครับเป็นเครื่องรางกันนะเป็นกุมารดูดลกนะครับ กุมารดูดลกหมายเลข20นะครับ21นะครับเป็นหลวงพ่อคงนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดเนื้ออัลปาก้านะครับหมายเลข21นะครับ หมายเลข22นะครับ เป็นเหรียญ8รอบนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ23นะครับเป็นพระคงนะครับเนื้อดินนะครับ24นะครับ เป็นเสือหลวงพ่อวงนะครับ เสือหลวงพ่อวงนะครับ หมายเลข25นะครับเป็นพระปิดตานะครับ หล่อโบราณนะครับหลังยันนะครับ เป็นเนื้อทองผสมเก่านะครับ26นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อคูณนะครับ เนื้อนวะนะครับปี37นะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อคูณปี37นะครับเนื้อนวะนะครับ สภาพหิ้งเลยนะครับ27นะครับเป็นรูปหล่อใต้ฮ่องกงนะครับ เป็นหล่อโบราณครับ เนื้อทองผสมนะครับ28นะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อปานนะครับ เป็นยันเกาะเพชรนะครับ29นะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อคูณนะครับหลังมีตะกรุดนะครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อคูณนะครับ30นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับเลี่ยมเก่านะครับ ดูเลี่ยมนะครับเลี่ยมเก่านะครับ นี่ยังเก่าเลยนะครับเนื้อดินนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ